ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทรอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวนะครับ ราศีพฤษภนะฮะ จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์นะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ถ้าเกิดว่าดาวพระศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวนะครับ ว่าเราจะเจอเรื่องอะไร ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับ ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าดาวนะครับพระศุกร์ไปสัมพันธ์ดีก็เฮงนะครับ ถ้าไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ท่านก็จะเป็นเจ้าเรือนอีกหนึ่งเรือนนะครับ ในราศีตุลนะครับ เราจะเรียกว่าภพอรินะครับ ที่แปลว่าอุปสรรคนะครับหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับ ก็ในช่วงของเดือนนี้นะครับ ดาวพระศุกร์นะครับ ก็สถิตอยู่สองเรือนนะครับ ก็ในราศีกันแล้วก็ราศีตุลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตนุนะครับ คือตัวเรานะครับ ไปอยู่ในราศีกันนะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับ ไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับ ที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ช่วงนี้เราก็ค่อนข้างจะสดใสร่าเริงนะครับ แล้วก็มีไอเดียจินตนาการค่อนข้างจะดีนะครับ ก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองเรื่องลูกหลานบุตรหลานอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็อยู่ได้ถึงวันที่ ยี่สิบ เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ชาวราศีนะครับพฤษภทุกๆท่านนะครับ ก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับการปกครองไอเดียจินตนาการมีการวางแผนนะครับ มีการคิดนะครับที่จะทำธุรกิจธุรกรรมขยายสาขานะครับ หรือมีไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะการที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ก็ถือว่าดีนะครับคำว่านะครับตนุปุตตะยังหมายถึงสบายใจก็ได้นะครับ มีความสดใสร่าเริงมีความสบายใจอาจจะนะครับเจอเรื่องอะไรมาที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมานานนะครับ มันก็เป็นช่วงที่เราผ่อนคลายนะครับ หรือบางคนก็อาจจะใช้เวลาไปเที่ยวนะครับ เพื่อหาความสนุกนะครับ ความบันเทิงในลักษณะต่างๆ จะเดินเที่ยวจะช้อปปิ้งหรือจะไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือจะไปที่ไหนก็ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสบายใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ในช่วงนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับ กับชาวราศี นะครับพฤษภทุกท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดบังเอิญซะเหลือเกิน นะครับคุณมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีอันนี้ก็ค่อนข้างจะปวดหัวนิดหนึ่งนะเพราะคำว่าปุตตะจะมาอยู่นะโทษทีคำว่าอรินะครับจะมาอยู่ในเรือนของปุตตะนะครับมันก็จะมีปัญหานะครับเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานเขาอาจจะมีความทุกข์หรือมีความกังวลหรือมีเรื่องที่มันไม่ค่อยจะโอเคนะครับทำให้เราอาจจะต้องเป็นห่วงหรืออาจจะต้องนะไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของเขาไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกเต้าอะไรประมาณนี้เพราะคำว่าอริไปอยู่ในเรื่องของปุตตะแสดงว่าลูกเราหรือลูกน้องเรานะครับเขาต้องการที่พึ่งหรือต้องการให้เราไปช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะครับก็อยู่ที่นะครับพื้นดวงแต่ละคนนะครับว่าถ้าเกิดในพื้นดวงเป็นคนแพ้ทางลูกหลานก็จะเสียเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงลูกหลานดีก็จะเป็นการที่เราเข้าไปแก้ไขนะครับเรื่องทุกข์หรือเรื่องวิตกกังวลของลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรืออาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรืออาจจะเป็นปัญหาทางเทคนิคเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรประมาณนี้นะครับก็ช่วยกันปรึกษาหารือนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้ก็ ก็ต้องบอกว่าบางทีมันอาจจะยุ่งพอสมควรนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเรื่องของอะไรประมาณนี้เพราะว่าจะเล็งกับดาวพระราหูนะครับอย่างนี้ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานไหม นะครับก็คือลูกน้องทำยอดให้เราไม่ได้อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นการกินีนะประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะนะครับต่อไปนะครับนะดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีกันหนึ่งถึงสามเนี่ยเป็นฤกษ์โจโรนะครับเป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันวางแผนนะครับแล้วก็วันที่สี่ถึงสิบสี่เนี่ยอันนี้ดีแล้วนะครับเขาเรียกว่าเสวยฤกษ์แห่งความมั่นคงเขาเรียกว่าฤกษ์ภูมิปาโรนะครับเป็นฤกษ์แห่งแผ่นดินนะแล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับเราก็จะเสวยเทสาตีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เดินทางท่องเที่ยวหรือนะครับชีพจรลงเท้านะมันจะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราสบายใจมันจะเป็นประมาณนะครับนะอ่ะนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังมีแค่วันเดียวเองนะครับก็คือวันที่หนึ่งนะครับเข้านวางพิษแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบสองถึงสิบสี่จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังถือว่าถือว่าสบายใจสุดนะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับดาวก็จะยกย้ายราศีนะครับ ตนุนะครับไปอยู่ในเรือนของนะครับอรินะครับได้ตำแหน่งนะครับปัสสาวะนะครับ อุดมเกณฑ์นะครับก็แสดงว่าคุณเนี่ยจะเข้าไปแก้ไขปัญหาคุณจะโดดเด่นมากในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหาต่างๆหรือเคลียร์ปัญหาหรือสะสางปัญหาเรื่องอะไรที่มันทำให้นะครับมีปัญหากับชีวิตช่วงนี้คุณจะเคลียร์ได้ดีบางคนเนี่ยมีศักยภาพก็สามารถที่ปลดหนี้ได้เคลียร์หนี้ได้นะครับไปปิดรถปิดบ้านปิดอะไรได้อยู่ที่ศักยภาพหรือบางทีเนี่ยเงินพร้อมแล้วอะไรพร้อมแล้วนะครับนะพอดาวเข้าปุ๊บก็ไปเคลียร์ไปปิดอะไรที่เป็นภาระอะไรที่เป็นหนี้สินอะไรที่ทำให้อึดอัดใจสามารถเคลียร์ได้หมดเลยนะครับสำหรับชาวนะครับราศีพฤษภนะครับตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งครับเป็นดาวเกษตรครับเกษตรแปลว่า แปลว่ามั่นคงแปลว่าถาวรนะครับแปลว่าได้แน่ๆนะครับแล้วยังได้ตำแหน่งพิเศษก็อย่างที่ผมบอกไปได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าชาวราศีนะครับพฤษภช่วงนี้นะครับคุณจะเป็นช่วงที่คุณโชว์ฝีมือศักยภาพนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเป็นการกินีคนละเรื่องเลยนะถ้าเป็นการกินีคุณจะเครียดนะครับหรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของมีเรื่องคดีความหรืออาจจะมีเรื่องที่มันนะครับปวดหัวเข้ามานะครับนะอันนี้มันก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะอาจจะทำให้กังวลพอสมควรนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีตุลนะฮะยกย้ายไปในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านะครับเสวยเทสาตีเลิกเดินทางนะครับท่องเที่ยวแล้วก็ยี่สิบหกถึงสามสิบเป็นฤกษ์ที่ดีเขาเรียกว่าเทวีฤกษ์นะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ถือว่าดีจะราบรื่นได้โดยง่ายเพราะเสวยเทวีนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์แน่นอนครับหนึ่งถึงสิบหกนะครับเป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้นะครับชาวราศีพฤษภก็จะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับการบริหารหลักทรัพย์นะครับนะการบริหาร เรื่องราวต่างๆของคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรนะครับมันก็สามารถเคลียร์ต่างๆได้นะครับเป็นอย่างดีนะครับมีความสบายใจเกี่ยวเรื่องของการทำงานเกี่ยวเรื่องของบรรยากาศในที่ทำงานนะครับแล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการศึกษาโดดเด่นเรื่องของการหาความรู้อะไรต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะ นะเวลาดาวพันธุเป็นเกษตรเนี่ยสามารถทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวได้หมดเลยนะครับก็ยินดีด้วยอันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับยินดีด้วยนะครับนะครับเอาละนะครับดาวนะครับพระอาทิตย์นะครับอยู่ในราศีสิงห์นะครับหนึ่งถึงสิบสามเสวยฤกษ์ดีมหัทโนฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับก็เรื่องหลักทรัพย์อะไรต่างๆถ้าผลประโยชน์ลงตัวนะครับจะซื้อจะขายจะเช่าได้หมดเลยนะครับก็เคลียร์กันให้ดีก็มีโอกาสสำเร็จนะครับแล้วก็สิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยเสวยโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงช่วงนั้นถ้าสัมพันธ์การกินีช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงนะครับก็อาจจะมีคนอาจจะไม่หวังดีนะครับอาจจะในที่ทำงานนะครับหรือหลักทรัพย์หรือคนในบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะคำว่าโจโรเนี่ยแปลว่าเลิกปล้นนะแล้วมันเป็นจังหวะที่ดาวเราเข้าการกินีเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็จุดที่นะครับต้องระมัดระวังจะมีแค่วันที่หนึ่งวันที่สองเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะมีปัญหาในลักษณะต่างๆช่วงนี้ถ้าใครใครมาเบียดเบียนอะไรประมาณนี้นะครับหรือรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวเรื่องของที่บ้านที่ทำงานหรือหรือญาติหรือหลักทรัพย์อะไรเงี้ยประมาณนี้นะหนึ่งถึงสองอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับอย่าไปปะทะนะครับนะแต่หลังจากนั้นไม่มีปัญหานะครับทำได้ปกติแล้วก็จุดที่ให้คุณเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์จะเป็นในช่วงของวันที่สิบนะครับจนถึงวันที่สิบสามหรือเกี่ยวเรื่องของการงานหรือบรรยากาศต่างๆนะครับจะเคลียร์อะไรได้ช่วงนี้ถือว่าดีนะครับนะอ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับนะเอาละหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศีกันนะครับสิบเจ็ดถึง นะครับสามสิบนะครับก็จะเป็นในช่วงนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับยี่สิบสี่นาทีนะครับก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนพันธุไปปุตตะนะครับว่าพันธุก็แปลว่านะครับหลักทรัพย์ปุตตะแปลว่างอกเงยนะก็มีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่มีรถใหม่นะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะขยายสาขาขยายกิจการนะครับหรือมีไอเดียจินตนาการโปรเจกต์อะไรต่างๆเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นช่วงที่นะครับคุณอาจจะนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบุตรหลานลูกหลานหรือคนในครอบครัวนะครับหรือลูกน้องนะครับหรือเป็นช่วงที่มีการวางแผนนะครับเกี่ยวเรื่องของระบบงานสายงานนะครับแล้วก็นะครับจะโดดเด่นเรื่องความสามัคคีในลักษณะต่างๆก็ไม่ได้เสียหายนะครับก็ถือว่าดีนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีกันนะครับก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก นะครับเขาเรียกว่าเลิกโจโลก็เลิกเลิกวางแผนนั่นแหละบางทีเราอยากจะ โดดเด่นเรื่องการปกครองนะ อบรมลูกน้องนะครับหรือจะให้น้องไปในทิศทางเดียวกันว่าเออเรามีเป้าหมายนะครับเกี่ยวเรื่องของงานอย่างนี้นี้สามารถเคลียร์ได้นะครับถือว่าโอเคนะแล้วก็จุดที่ นะครับให้คุณนะนะครับจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเริ่มจะเข้าดีเลิกดีนะเขาเรียกภูมิปาโรเลิกแห่งความมั่นคงจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นเสถียรนะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับก็จะเป็นในวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามนะครับช่วงนั้นนะครับเรื่องของการปกครองหรืออะไรอาจจะอาจจะไม่ได้ดังใจเพราะมันเข้านวางผิดนะครับบางทีสั่งงานไปลูกน้องทำอะไรผิดพลาดก็จะอาจจะเป็นในช่วงนั้นได้หรืออาจจะทำให้เราหงุดหงิดในในลักษณะต่างๆนะความเป็นไปได้นะครับนะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่านะครับมีราหูหรืออาทิตย์เป็นกาลกินีนะถ้าดาวจันทร์ย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหานะมันจะเกิดขั้นในดวง นะครับมันจะทำให้มีปัญหาแต่ก็มีแค่แป๊บเดียวนะครับสองวันครึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้นานนะครับแป๊บเดียวนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวอังคารท่านเป็นดาวความรักนะฮะดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับนะคู่สัญญาอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปไหนก็ไปอยู่ในราศีเมถุนนะครับจะเป็นช่วงที่ โอ้โหเนื้อหอมอะไรสักขนาดนี้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นช่วงที่คุณเองนะครับนะครับจะเนื้อหอมนะครับจะมีคนมาชอบมาจีบสำหรับคนโสดนะนะครับก็จะมีแบบไปไหนมาไหนก็มีการเล่นหูเล่นตานะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับมีเสน่ห์เอาแบบมีเสน่ห์มากๆนะครับต้องบอกได้เลยนะครับคำว่าปัตตนิไปกระดุมพระไปว่าช่วงที่เรามีเสน่ห์ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่เกิดมาในพื้นดวงนะครับคู่ครองหรือแฟน support ดูแลมาตลอดเนี่ยช่วงนี้คุณจะได้เยอะเลยนะครับจะได้ได้เงินได้ทองนะครับได้ความพึงพอใจได้ความสุขได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับให้คุณนะครับกับดวงนะครับชะตาอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะนะครับคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่นะครับนะแต่ว่า คำว่าอังคารเนี่ยแปลว่าขยันคุณก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับนะครับขยันคุยขยันจีบขยันเสาะแสวงหานะ <laughs> ไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆไม่อะไรเงี้ยอันนี้ก็นะครับอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับนะคุณก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ตอบโต้กันด้วยนะนะแล้วเขาจะได้แบบรู้ว่าเออมีใจอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็ถือว่าโอเคนะครับนะไม่ได้เสียอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่า บังเอิญคุณมีดาวนะครับพระอังคารเนี่ยเป็นการกินีจรโอ้โหเรามาระวังนิดหนึ่งนะคำว่าวินาศนะครับมาอยู่ในเรือนของการเงินไอ้คู่เนี่ยแหละไอ้แฟนเนี่ยแหละนะครับจะมาทำให้เราเสียเงินนะครับก็น่าจะเป็นสายป๋านะครับที่แบบ เอ่อเลี้ยงดูนะเด็กๆอะไรประมาณนี้อันนี้เรามัดระวังหน่อยนะครับถ้าคุณมีดาวอังคารเป็นการกินีนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคุณก็จะนะครับโดนปะเอ่อน้องๆหนูๆนะครับนะอ้อนพอสมควรนะก็อาจจะเสียหายนะครับอาจจะขอให้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรก็อาจจะอึดอัดใจได้นะต้องระมัดระวังอันนี้ในกรณีที่แบบว่าเอาละแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องที่มันหนักๆหน่อยให้เรามาระวังเรื่องคู่สัญญานะครับคู่สัญญานะครับทำอะไรยังไงต้องมีความชัดเจนยื่นหมูยื่นแมวมีสัญญาอะไรให้ชัดเจนนะครับอย่าเอาพวกสัญญาปากเปล่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยนะอันนี้เรามัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าคำว่าวินาศไปกระดุมพระเนี่ยแล้วมันสัมพันธ์กับคำว่าคู่สัญญาเนี่ยมันจะเสียหายที่เกิดจากคู่สัญญาในลักษณะต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะถ้าเป็นการกินีต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่ามันจะหนักหรือเบาก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับตัวนั้นจะเป็นการขยายเฉพาะดวงคุณแค่คนเดียวว่ามันจะโดนเรื่องนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะแต่ภาพรวมก็นะครับถ้าไม่ได้เป็นการกินีถือว่าดีถือว่าเนื้อหอมถือว่ามหาเสน่ห์เลยล่ะถือว่าดีนะครับนะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในเมถุนนะ หนึ่งถึงสี่นะครับเทสาตีเลิกเดินทางท่องเที่ยว นะครับเลิกอยู่ไม่ติดที่นะครับนะแล้วก็นะครับในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบหกจะเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมมากนะครับเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะครับจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็จะมีสายตา ค่อนข้างที่จะชื่นชมนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับจุดที่ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบจะเป็นช่วงที่ตัดสินใจในลักษณะต่างๆนะครับบางคนก็อาจจะตกลงปรงใจคบกันไม่คบกันอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณนะครับจะเป็นในวันที่ยี่สิบนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าดีที่สุดนะครับเขาเรียกว่าปังปุริเยเปปุริยังนะครับเกี่ยวเรื่องของเงินเรื่องคู่สัญญานะครับทำอะไรช่วงนั้นถือว่าดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสดที่ภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากราศีกันนะฮะ เราจะเรียกว่าภพปุตตะ นะปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการลงทุนการริเริ่มนะก็ต้องบอกว่านะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนของพันธุก็แสดงว่าคุณจะได้เงินได้ทองจากหลักทรัพย์นะครับหรือมีความสบายใจในที่ทำงานหรือบรรยากาศในที่ทำงานหรือมีความสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของ หลักทรัพย์สบายใจเกี่ยวเรื่องของคนที่บ้านคนที่ครอบครัวญาติพี่น้องถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีจะดีมากนะครับคำว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสบายใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับหรืออยากได้อะไรก็ซื้อนะครับเกี่ยวเรื่องของใช้ในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับได้หมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเนี่ยได้หมดเลยนะครับกระดุมพระอยู่ในเรือนพันธุถือว่าดี นะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งปุตตะไปพันธุเนี่ยครับแปลว่านะครับมีการเก็งกำไรนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับหรือมีความสบายใจในลักษณะต่างๆบางคนก็มีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการรับลูกน้องมีบุตรตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้ นะก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ถือว่าดีเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเยอะมากเลยได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับได้ราชาโชคได้อุจจาวิราชโอ้โหถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวพุธนี่คือโดดเด่นมากๆเลยนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของเอ่อคำพูดคำจาการสื่อสารในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าดีนะ ดาวพระพุธที่อยู่ในราศีสิงห์นะครับก็ยกย้ายเข้าไปหนึ่งถึงสิบแปดนะครับเวลาเจ็ดเอ่อเวลาตีสองยี่สิบสามนะครับนะหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเสวยนะครับทริโทแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นะฤกษ์ขอแล้วกันเขาเรียกว่าฤกษ์ขอฤกษ์ชูชกนะครับทำอะไรยังไงก็ต้องมีการอ่อนน้อมถ่อมตนนะเข้าหานิดนึงนะแล้วก็วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหกเนี่ยเราเสวยมหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่เป็นฤกษ์ผลประโยชน์ถือว่าดีนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดเนี่ยเสวยโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับแล้วก็จุดที่ให้คุณนะครับเจ็ดถึงเก้านะครับเข้านวังปลูกเอกจุดที่ต้องระมัดระวังสิบถึงสิบเอ็ดนั่นเองเข้านวังผิดครับอ่ะนะครับต่อไปก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับ นะครับดาวนะครับ เจ้าเรือนการเงินนะครับมาสถิตอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะนะครับช่วงนี้จะเก็งกำไรได้ดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นในช่วงที่มีไอเดียจินตนาการดีเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับจะเป็นช่วงที่นะครับออกดอกออกผลเกี่ยวเรื่องของการเก็งกำไรในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะกระดุมพระแปลว่าเงินปุตตะแปลว่าเพิ่มพูนหรืองอกเงยแล้วดาวพระพุธได้ตำแหน่งเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรไม่ว่าจะเป็น มหาอุดนะครับกับบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้ถือว่าดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับการเงินก็นะครับสามารถต่อยอดในลักษณะต่างๆได้นะครับหรือมีความสุขนะครับเกี่ยวเรื่องของการได้รับได้เงินได้ทองได้อะไรบางคนก็ได้จากการเสี่ยงโชคบางคนก็ได้จากการนะครับเก็งกำไรก็อาจจะเป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับในวันหวยออกได้เช่นกันนะครับสำหรับนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งปุตตะเป็นเกษตรนะครับนะแปลว่าโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของไอเดียจินตนาการโดดเด่นเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลานนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าจะมีความสนิทสนมนะครับเกี่ยวเรื่องของลูกหลานบุตรหลานแล้วสามารถจะโดดเด่นนะครับเกี่ยวเรื่องของการนะครับปกครองนะครับอาจจะมีการบอกนโยบายแผนการเกี่ยวเรื่องของนะครับนโยบายบริษัทนะครับในลักษณะต่างๆก็มีความสบายใจนะครับหรือลูกหลานบุตรหลานทำเรื่องชื่นใจหรือทำเรื่องที่มันน่ายินดีอะไรประมาณนี้ในกรณีที่คุณไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะถ้าคุณสัมพันธ์การกินีคุณก็อาจจะอึดอัดใจกับคนที่นะครับสร้างปัญหาให้คุณอะไรประมาณนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับไม่ได้หนักมากนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าบังเอิญคุณมีอาทิตย์หรือราหูนะครับแล้วถ้าเกิดดาวจันทร์มาอยู่ตรงนี้นะครับก็อาจจะอึดอัดอึดอัดนะครับกับลูกน้องบุตรน้องแต่ก็แป๊บเดียวนะครับสองวันครึ่งก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้นานนะครับก็ไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหามากนะครับนะดาวพระพุธนะครับที่อยู่ในราศีกันนะก็ย้ายตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเก้านาฬิกาเนาะสิบเก้าถึงยี่สิบสี่เสวยโจโรเลิกนะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงจริงฤกษ์วางแผนนั่นเองนะก็คือเวลาคุณจะปกครองบุตรหลานหรือลูกหลานเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเอาปากกามาเขียนหน่อยว่าจะคุยเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับมันจะได้เป็นไปในทิศทางที่ คุณอยากจะให้เป็นจริงๆนะครับมันเป็นลักษณะของการวางแผนนั่นแหละโจโรนะเกี่ยวเรื่องของการปกครองได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็นะครับ วันที่ยี่สิบห้านะครับถึงสามสิบเข้าฤกษ์ดีนะครับภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับจุดที่ให้คุณนะจะเป็นในวันที่สามสิบเลยวันเดียว <laughs> เขานวางปูเอกนะจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะมีแค่วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเท่านั้นเองไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองในช่วงนั้นนะเพราะเขานวางผิดนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะโรคภัยไข้เจ็บอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าราภผลรายได้สองรายได้สามความโชคดีโอกาสต่างๆนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองไปอยู่ไหนอันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะดาวเจ้าเรือนราภะทับลักษณ์เนี่ยนะครับจะทำให้ชาวราศีพฤษภนะครับมีโชคมีลาภมีโอกาสมีวาสนามากกว่าคนอื่น นะจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะมีความโชคดีเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะมีคนช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับถือถือว่าดีนะการที่ราภะทับลักษณ์เนี่ยแสดงว่าคุณมีความโชคดีนะครับนะตอนนี้ก็เข้าฤกษ์เทสาตีก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่อยู่ไม่ติดที่นะครับท่องเที่ยวบางทีนะครับโชคลาภหรืออะไรประมาณนี้อาจจะต้องมีการยกหูโทรศัพท์คุยนะครับหรือมีการสื่อสารหรือมีการมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันนะครับเพราะคำว่าเทสาตีเนี่ยเป็นฤกษ์ไม่อยู่กับที่นะครับไม่อยู่นิ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคนะถือว่าเป็นคนที่ มีโชคมีโอกาสมีวาสนาที่ดีนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะทับรัก นะถ้าเป็นกาลกินีถือว่าหนักนะ ถ้าเป็นกาลกินีถือหนักว่าชาวราศีเอ่อ เขาเรียกว่าพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราศีปัสสาวะเกณฑ์นะครับซึ่งจะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวคาดคาดไขคาดอายุคาดอายุไขอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรเนี่ยอันนี้มันจะหนักประมาณสักสองเท่านะถ้าเกิดว่าท่านใดมีดาวไม่ดีตั้งรับดาวศัตรูตั้งรับหรือหรือสัมพันธ์กาลกินีอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เหมือนกันนั่นหมายถึงว่าจะเกิดเรื่องที่มัน เกี่ยวเรื่องของความประมาทนะเวลาทำอะไรให้คิดให้รอบคอบนะแล้วหลายๆคนถ้ามีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีบางทีมีความคิดที่แปลกกว่าคนอื่นเพราะมีมฤตยูด้วย นะครับแปลกไปออกในทางที่มัน หลุดหลุดเพี้ยนเพี้ยนก็มีนะบางคนนะระมัดระวังหน่อยนะครับถ้ามันสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมัน มันจะทำให้อาจจะเครียดหรือวิตกกังวลนะครับหรือบางทีมันมันคิดอะไรไม่ค่อยออกมันตื้อมันตัน มันตื้อด้วยมันตันด้วยแล้วมันมีความรู้สึกมันอาจจะหลงผิดหรืออะไรประมาณนี้ก็แนะนำนะครับก็ฝึกสติแล้วก็หาที่ปรึกษาดีๆนะครับจะช่วยได้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะ คุณจะโชคดีมากคุณจะมีโอกาสคุณจะมีลาภคุณจะมีวาสนาคุณจะเป็นคนที่น่าอิจฉาอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็นะครับยินดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชาวราศีพฤษภท่านใดรู้สึกว่าตัวเองแปลกๆหรืออะไรประมาณนี้นะก็ต้องใช้สติมากๆแล้วหาความสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆบ่อยๆก็จะช่วยได้ครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์ นะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณคอยช่วยเหลือนะอันนี้ถือว่าดีสุภะเนี่ยเป็นภพเรือนที่ดีมากๆเลยนะสุภะไปไหนสุภะไปอยู่ในเรือนของการงานก็แสดงว่าสุภะไปอยู่ในเรือนของกรรมะก็แสดงว่าคุณเองเนี่ยจะไม่ขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะนะครับ ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบอยู่ไปจนเกษียณเลยเพราะดาวเสาร์เป็นดาวแบบ ดาวลากงอกอะ <laughs> ดาวช้าดาวเก่าดาวนานอะไรแบบนี้เวลาได้แล้วมันจะได้แบบ อยู่กันไปยาวๆสัมปทานกันไปยาวๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าถือว่าโอเคถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดบังเอิญคุณมีดาวพระเสาร์เป็นกาลกินี นะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องงานบ้างนะครับว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวเรื่องของบรรยากาศในที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการปกครองลูกน้องอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยแค่นั้นเองก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเอาละก็ต้องบอกว่านะครับเนื่องจากว่าดาวนะครับพระเสาร์เนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับร้ายสุดเพราะว่าเขาระวังพิษ นะครับเขาระวังพิษทั้งเดือนเลยนั่นหมายถึงว่าพยายามช่วยเหลือใครหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปค้ำประกันให้ใครอย่าไปออกหน้าแทนใครนะครับหรืออย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัวการช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่นะครับถ้าช่วยเหลือแล้วตัวเองลำบากเดือดร้อนก็ต้องคิดถึงคนในครอบครัวบ้างนะครับจะเป็นลูกจะเต้าคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้นะครับบางทีอาจจะหุนหันพลันแล่นหรืออะไรประมาณนี้นะคิดรอบคอบหน่อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาถ้าเกิดคุณมีดาวเสาร์เป็นกาลกินีนะคิดให้รอบคอบนะครับนิดหนึ่งนะจะได้ไม่มีปัญหาแต่ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของนะครับความเครียดนะครับโรคย้ำคิดย้ำทำไมเกรนนะครับนะก็ให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงานไม่มีปัญหาครับการงานไปอยู่ในเรือนของราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมะเวลาพระวิถีชีวิตดีนะครับโชคดีโอกาสดีวาสนาดีนะครับก็ถือว่าดี <laughs> นะก็ไม่ได้เสียอะไรถ้าดาวอาทิตย์ราหูหรือจันทร์ไม่ได้เป็นกาลกินีนะจะปังปุริเยจะดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกาลกินีมันก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่านะครับพอดาวจันทร์มาอยู่ตรงนี้หรือไปอยู่ตรงนี้มันจะเกิดคาดบนท้องฟ้าประมาณสองวันครึ่งนะครับสองวันครึ่งสองวันครึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหา นะครับอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องงานเรื่องรายได้เรื่องรับผลนิดหน่อยก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะครับถ้าเราไม่ประมาทนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะเวลาพระนะครับพยายามบูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับพญายมราชนะครับหรือท่านยมนะหรือเทพจีนนะครับได้หมดเลยนะพระชัยซิงเอี๊ยะสายจีนนะนะจะเป็นองค์ไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับก็จะทำให้เราเกิดนะครับลาภผลนะครับโชคลาภหรือบางคนก็ไปศาลเจ้าไป กราบไปศาลเจ้าอะไรก็ได้ <laughs> อยากได้อะไรก็ไปไหว้ไปอะไรประมาณนี้นะคุณจะเฮงนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับหรือสวดบูชาพระราหูก็ได้นะครับจะเป็นการเสริมสักสิบสองจบนะครับก็จะช่วยได้นะครับเอาละนะครับยังไงก็นะครับกราบขอบคุณทุกท่านเออราหูได้ราชาฤกษ์ด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรง่ายๆด้วยนะครับมีคนหยิบยื่นให้นะครับนะเอาละนะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตามช่องทาง Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
นะครับขอบพระคุณครับ